นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นกันภัย ห้าสิบแปด นะครับ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ จังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญนี้เป็นหนึ่งในสิบห้าเหรียญในชุดกรรมการนะครับ พระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้มรณภาพของที่ท่านสร้างก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดพิมพ์เสียงโตหลังพระอาจารย์ทิมสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อย ซึ่งถือเป็นตัวแทนของท่านก็หาไม่ได้ ปัจจุบันก็ผู้คนนิยมสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สำหรับในการสร้างครั้งนี้นะครับ วัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีได้จัดสร้างเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์แห่งวัดช้างให้ ออกแบบสวยงาม ไม่แพ้รุ่นแรกเลย เนื้อหาเข้มข้นกว่ารุ่นแรก เพื่อสนองความประสงค์ที่ใช้แล้วดีไม่แพ้ของเก่านะครับ เนื้อหามวลสารนั้นประกอบด้วยโลหะชนวนเก่าที่พ่อท่านเขียวเก็บรวบรวมไว้ ซึ่งเกจิอาจารย์ในยุคนั้นร่วมกันปลุกเสกนะครับ เริ่มตั้งแต่การลงอักขระเลขยันต์ หนึ่งร้อยแปด ณ ปัทมังสิบสี่ นะครับ การหลอมเนื้อโลหะทั้งทองคำ เงิน นวโลหะโบราณ สำริด ถือฤกษ์พิชัยสงครามเป็นมหามงคลฤกษ์ เพื่อให้พบกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะครับ ชนวนธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากชนวนพระกิ่งเก่าของเกจิอาจารย์ที่เข้มขลัง แผ่นยันที่ผ่านการอธิษฐานจิตจากครูบาอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ นำมาหล่อหลอมรวมกับแผ่นยันจานอักขระตะกรุดเก่าสมัยสงครามโลกของพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้นะครับ จำนวนมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำมาร่วมหล่อเสมาหลวงปู่ทวดนี้ มีมากมายเหลือคณานับ ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถระบุรายละเอียดได้จนครบนะครับ ยังมีอีกมากที่ไม่ได้กล่าวรายละเอียดปลีกย่อยลงไป ทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีดโดยนำไปให้เกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้งนะครับ จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด กระแสพลังของเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดมีมากนะครับ ผู้ที่มีบุญวาสนาได้ครอบครอง จงเก็บรักษาเอาไว้เป็นมรดกตกทอดต่อไปให้ดีเลยนะครับ เมื่อเททองเสร็จแล้วจากนั้นเหรียญทั้งหมดก็จะถูกนำไปปลุกเสกอีกครั้งที่วัดช่างให้นะครับ โดยพ่อท่านเขียวร่วมกับพระอาจารย์สายใต้ชื่อดังในยุคนั้นทำพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง และได้อัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดมาทรงอธิษฐานจิต ให้พระเครื่องทุกองค์มีพุทธานุภาพทุกด้านนะครับ ในการปลุกเสกมวลสารได้อัญเชิญดวงวิญญาณครูบาอาจารย์เจ้าของมวลสารมาร่วมอธิษฐานจิตอำนวยอวยพร ให้พระชุดนี้ดีทุกๆด้าน สมกับความตั้งใจของผู้สร้างนะครับ เพื่อให้ของดีอยู่คู่เมืองไทยตลอดไป และเป็นการช่วยสืบสานและต่อยอดพระพุทธศาสนาสืบไปนะครับ ด้วยบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้นำปัจจัยมาเช่าพระชุดนี้ ทางวัดจะได้นำไปบูรณะศาสนสถานของวัดนะครับ ปัจจุบันพระเครื่องหลวงปู่ทวดที่ท่านออกวัดช้างให้นั้นราคาขยับไปแรงมากนะครับ ส่วนที่ท่านสร้างให้ไว้กับวัดอื่นๆ ก็ล้วนขยับตามไปแล้ว แต่ที่น่าจับตามองก็คือเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ ราคาเริ่มขยับขึ้นทุกวัน รีบเก็บก่อนแพงกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะชุดกรรมการกำลังมีการซุ่มเก็บเงียบ เนื่องจากพุทธศิลป์และพิธี รวมทั้งท่านเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมของภาคใต้ปลุกเสกด้วยนะครับ พุทธคุณเมตตาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะฮะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ร้ายให้กลับกลายเป็นดี ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี บ้านเขียวนะครับ ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะฮะ ยังไงคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆครับ